ว้าวทุกคนมาดูสิคะ ฝรั่งต้นนี้ลูกใหญ่เบ้อเร่อแล้ว <laughs> รักจังไม่ได้ห่อนะคะ จริงๆก็คือมามองน้องทุกวันละค่ะ เพราะตอนที่รักจังรดน้ำต้นไม้ให้เขาใช่ไหมคะรดน้ำให้เขา <laughs> ก็พยายามมองอยู่ว่าเขายังอยู่ดีปลอดภัยไหม เขายังอยู่ดีปลอดภัยค่ะ ก็เลยไม่ได้ห่อน้อง <laughs> มีอีกลูกนึงนะคะ เล็กๆอยู่เคียงข้างกัน แต่ก็ไม่ค่อยสวยงามเนาะ แต่ลูกนี้ลูกใหญ่แล้วค่ะทุกคนค่ะ โอ้ น่าจะเด็ดกินได้แล้วมั้งคะ ได้ไหมคะ เด็ดกินได้ไหมคะ <laughs> ไม่ได้ห่อน้องค่ะนี่ทุกคน ลูกใหญ่แล้วนะ <laughs> อันนี้ไม่รู้เขาเรียกพันธุ์อะไรอ่ะ เพราะรักจังเอามาปลูกไว้ตั้งหลายพันธุ์นะจำไม่ได้ นี่น้องก็มีดอกแล้วก็มีลูกเล็กๆมาอีกนะคะ เนี่ยค่ะมีลูกเล็กๆมาอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะลูกเล็กๆ เดี๋ยวนะกล้องส่อง นี่ค่ะลูกเล็กๆหนึ่งลูก ลูกเล็กๆตัวนี้ก็อีกหนึ่งลูกพร้อมดอกนะคะ ทางนี้ก็มีอีกสองค่ะ แต่จะติดหรือเปล่านี่ก็ต้องลุ้นกันแล้วนะคะ นี่ก็คือต้นฝรั่งที่บ้านสวนรักจังเองค่ะ น่าจะเป็นกิมจูหรือเปล่า เพราะรักจังมีทั้งกิมจูมีทั้ง ลืมค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะก็ยังมีลูกเล็กติดตา อันนี้คือเป็นชุดแรกนะคะ ที่เพิ่งออกเนาะเขาก็จะจริงๆเขามี3ลูกค่ะ ต้นนี้มีอยู่ตรงเนี้ยลูกนึงอ่ะที่อยู่กิ่งนี้นะคะ แต่ว่าน่าจะน้องไก่เอาไปกินแล้วมั้งแต่ต้นนี้ตรงเนี้ยใบบางน้องไก่คงมองไม่เห็นเนาะน้องไก่ก็เลยไม่ได้จิกกินนะคะอันนี้คือต้นนี้มีหนึ่งลูกกับสองลูกเล็ก <laughs> หนึ่งลูกใหญ่กับหนึ่งลูกเล็กเนาะ มาตรงนี้อีกค่ะ ตรงนี้อีกลูกนึงค่ะทุกคนที่รักจังเคยถ่ายเอาไว้เนาะนี่น้องก็ยังอยู่ดีปลอดภัยนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยสมบูรณ์สวยเท่าไหร่เนาะอันนี้ยังเล็กอยู่เนาะยังคงกินไม่ได้ก็ปล่อยน้องไว้ก่อนนะคะ ก็รอลุ้นแล้วก็ไปดูต้นที่กำลัง ต้นนี้ทำไมใบยอดเขาเหี่ยวๆยังไงไม่รู้ทุกคนเนาะแล้วก็มาดูต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ออกดอกดกเต็มเลยนะคะ แล้วก็ออกลูกด้วยค่ะ ต้นนี้เขาจะสมบูรณ์หน่อยนะดอกของเขาสวยอะค่ะ ทุกคนดอกเขาสวยๆเนาะเนี่ยค่ะ อันนี้เขาก็ติดลูกแล้วค่ะ ทุกคนนี่ออกตั้งหลายลูกเลยค่ะ กระจุกยอดนี้ค่ะ โอ้มีลูกเยอะเลย อันนี้น่าจะติดผลนะคะ ต้องมารอลุ้นแล้วนะคะ ต้นนี้โอ้ต้นนี้ต้องมารอลุ้นแล้วนะคะ โอ้มีฝรั่งเนาะเห็นบ้านของน้องสาวคนนึงนะคะ ที่เขาลงในเฟซออกลูกเต็มเลย แล้วน้องเขาก็ห่ออู้ฝรั่งบ้านเขานะคะคือจริงๆเขาต้นโตสมบูรณ์เลยเนาะแต่บ้านของรักจังเขายังเพิ่งจะเป็นต้นเบบี้อยู่ไงคะทุกคนก็เลยยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ <laughs> รอติดตามนะคะว่าน้องจะสมบูรณ์ แต่ถ้าน้องโตและอายุของน้องเป็นปี2ปีขึ้นไปน้องก็คงจะสมบูรณ์กว่านี้ แล้วก็คงได้กินลูกของเขา <laughs> อันนี้ยังไม่ครบปีนะคะทุกคนค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ